เอาละครับผมนะสวัสดีกันด้วยนะอยู่กับเกมใหม่ Battle Royale นะท่านผู้ชมครับนะ Battleground Royale Royale นะปะขอดูกันหน่อยครับสำหรับเกมนี้โอ้โหอาวุธปืนมาครับ มาครับ bet ที่ห้าบาทก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะขอดูตารางจ่าย Pay Table หน่อยนะท่านผู้ชมครับนะ Scatter นะเออ Scatter Symbol โอ้โหโอ้โหเหี้ยจ่ายต่ำมากเลยท่านผู้ชมครับนะสามสิบเอง คูณห้าตอนนี้ ยังเป็นภาษาอังกฤษกันอยู่เลยวะ สายตัวเว็บยังไม่ได้อัปเดต Multiplier นะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวคูณนะ At the start any main game spin in the win multiplier เอ็กซ์ หนึ่ง นะท่านผู้ชมครับนะเริ่มต้นที่คูณหนึ่งนะ ว้าว Y Transformation Feature นะท่านผู้ชมครับนะสำหรับตัวนี้นะมีฟีเจอร์สำหรับตัว Y ด้วยโหเจ๋งเหมือนกันโอเค Scatter สามตัวขึ้นไปว้าว ไปครับนะท่านผู้ชมครับนะ playline ก็เหมือนเดิมเลยซ้ายไปขวาแต่ขอแค่สามลิตรหน้ามาขอดูกันหน่อยนะสำหรับเกมนี้ Battle Royale Battleground ขอใช้คำนี้ดีกว่า Battleground ของเราอะ รีวิวกันนะท่านผู้ชมครับนะกับทุน ห้าพันหนึ่ง นะ โอ้โห โอ้โหว้าวเป็นขี้เลยเฮีย วายปืนมา สวยยิงไป สวย เออ ปืนมาวะเชี่ยปืนมาก็ได้ไหลเรื่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ เอาเรื่องเหมือนกันหกสิบหกบาทว่ะเดี๋ยวเบ็ดที่สามสิบก่อนเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ ขอดูหน่อย เอ้ยเทอร์โบดิ ต้องเทอร์โบแล้ว เออ ต้องรอ scatter นะ scatter สามตัวนะท่านผู้ชมครับนะ เกมนี้แม่งเหมือนเกมไอ้เหี้ยนั่นเลยว่ะเอ่อ Sun and Moon นะท่านผู้ชมครับนะ Moon and Sun โอ้โหเหี้ยขาดหนึ่ง scatter ว่ะ โอ้โห bet สิบบาทได้ทีสี่บาทว่ะท่านผู้ชม ต้องได้ตัวคูณนะ โอ้ เกลือจัด เกลือจัดเลยครับจังหวะนี้ ต้องได้วายเป็นตัวกลางอ่ะนะ ไม่งั้นไม่รอดครับ ปั่นเองดีกว่าผมว่า โอ้ เออโอเค ว้าวหกสิบสี่บาทว่ะ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ เอ้ยเอ้ยกล่องพยาบาลสวยสามสิบบาทโอ้โห สามสิบบาทเองว่ะท่านผู้ชมครับ อะไรครับเนี่ยกล่องพยาบาลแถวแรก เฮียเน็ตเน็ตเน็ต เน็ต กล่องพยาบาลแถวแรก โอ้โหได้มาร้อยยี่สิบสี่บาทเฮีย ปั่นตั้งนาน ปั่นได้ตั้งนานได้เท่านี้ จะบ้าตาย เออก็เอาของเขาหน่อยดิ โอเค ฟีเจอร์มาแล้วนะอยู่ตรงกลาง ทุย พี่เอ้ยนึกว่า นึกว่ามาเยอะมั้งน่ะไอ้เหี้ยตัวเอ ตัวละครสีน้ำเงินเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ย ว้ายได้ปืนว่ะท่านผู้ชมครับ โอ้เค็มอีกกู ฟีเจอร์ ฟีเจอร์อะไรครับเนี่ย มันได้ทีละสิบบาทสิบเอ็ดบาทว่ะท่านผู้ชมแต่ต้องรอดู scatter นะเกมนี้ ผมว่าข้างใน scatter น่าจะมีอะไรที่โดดเด่นและ เร้าใจ เอาล่ะดูกัน วายมาโอ้ โห พระเจ้าเถอะท่านผู้ชมครับ สองร้อยบาทหายไปแล้ว ถ้า bet สูงกว่านี้ สามสิบเหลือเฮียกดผิดครับท่านผู้ชมโอ้ได้สามได้ได้สามบาทกูจะบ้า โอ้ bet ยี่สิบเลยฮะท่านผู้ชมครับนะไปห้าสิบหมุนดูกันหน่อย ไปครับ เออสิบมา ไปต่อได้ โอ้เน็ตเน็ตอีกแล้วท่านผู้ชม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหคะมีขี้อีกแล้วอู้ scatter ครับนะท่านผู้ชมครับนะการหนึ่งตัววะ ปะเก้าแถวสองเก้าแถวสาม โธ่ สามสิบเจ็ดหมุนครับท่านผู้ชมครับนะรอดู scatter กันเลย วายมาแล้ว โอ้โห สวย ไม่ได้แบบนี้ดิแจ็คแถวสองปืนมาครับท่านผู้ชม เออสองร้อยสามสิบสี่ปืนมาอีก จังหวะแม่งแย่มากเลยว่ะเฮียมันคือตัวจากเว็บปะวะหรือว่าเน็ตผมวะ ขอดูใหม่นะท่านผู้ชมครับนะ คืออะไรวะ งงครับ มันบั๊กแล้วล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเกมแม่ง ได้มาสามพันหนึ่ง ควยคูณสิบห้าสามพันหนึ่ง งง ปะ ถ้าไม่ได้อีกรอบนึงผมพอแล้ว เฮียจังหวะแม่งเมื่อกี้มาอย่างดีเลย ต้องคูณเรื่อยๆว่ะ เมื่อกี้คูณมาสิบห้าเฉยเลยได้มาสามพัน ไหลยาวๆไปก็คูณ เออ ไหลก่อน ได้เท่านี้ สองร้อยสองบาท รอ feature มาอย่างเดียวท่านผู้ชมนะ ลุ้น feature ไป สวย สวย พอมาแถวแรกอะรู้เรื่องอย่างเดียวเลยโอเค ไหลแล้วแบบเนี้ย ไหลแล้วครับท่านผู้ชม ไหลแล้ว สวย ไปต่อคูณเจ็ดแล้ว สวยครับ สวย เออคูณสิบแล้วว่ะ เออไปต่อ โห คูณสิบเอ็ดครับ ไหลยาวๆครับท่านผู้ชมครับ คูณสิบสี่ โอ้จบครับ เชี่ยพอดีกว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับนะแกน โหได้แล้วได้แล้วพอพอพอเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ยังไง ขอบคุณกันด้วยครับผมนะสำหรับ Battle Grand เอ้ย Battle Battle Grand นะ ผมจะอ่านว่า Royal ก็ไม่ได้นะเกมแม่งชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคลิปนี้แตกเรียบร้อยแล้วหมื่นหนึ่งพกทุนมา เท่าไหร่วะห้าพันโอเคแตก ห้าพัน ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะคูณสิบคูณสิบสี่รอบหนึ่งคูณสิบห้ารอบหนึ่งถือว่าแต่มีเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยยังไงก็กล่าวอภัยกันด้วยเน็ตแม่งกาก เอาว่ายังไงขอบคุณกันด้วยนะที่รับชมนะท่านผู้ชมครับนะแล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผม